สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องไปกับอาร์มนะครับวันนี้เราจะ พาทุกคนไปเที่ยว พักผ่อนพักจิตใจกันที่หัวหินเป็นแหล่งมีหอยนะครับผม ไม วันนี้เราจะไปไหนกันนะครับน้องไม
มาเชียร์หัวหินค่ะ
ครับหลังจากที่เราไม่ได้ออกทริปกันเป็น
เหมือน ไปหา
เวลาสามเดือนนะครับผมหลังจากที่เราไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ไม่ค่อยจะ
มีเงิน
เวลาตรงกันนะครับผมก็คือ
ไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมี
ไม่มีเงินครับก็ใช่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็หลักๆคือไม่มีเงินครับผมไม่มีเงินเพราะว่า
เอาเงินไปซื้ออะไร
เออเอาเงินเงินไปซื้อ กินซะส่วนใหญ่
มั่ว
อ่ะ
หก
เดี๋ยววันนี้ครับวันนี้น้องมายจะพาไป เที่ยวหัวหินนะครับผมพาไปเปลี่ยนบรรยากาศครับนอน นอนอ่า อ่าที่ไหนนะหัวหินใช่ไหมชื่อชื่อว่าอะไรนะ
ไอที
เอส ที เอส ที Resort นะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศตอนนี้เราก็อยู่ที่อเมซอนนะครับผม
รีสอร์ทอะไรลง ใช่
พักประจำชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสอง
อะไรบ้างมือมือออก
ครึ่งแล้วนะ ครับก็เราจะพักกันสักแป๊บเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับผมอีก อีกประมาณ แปดสิบกิโลนะครับจะถึงหัวหินใช่
เหรอ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มปตท อ่าบางมะนาวนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา น้องไม้ let's go
นกนก ซูมนกดิที่ว่า
เมียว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  เมียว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  ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อ ใกล้ถึงแล้วหัวหินเป็นแหล่งมีหอย
เย้กี่โมง
น้องไม้เดินทางกันต่อ let's go
ไปค่ะ ร้อน
ไปครับทุกคนเดินทางกันต่อ อีกเก้าสิบหกกิโลนะครับผมชั่วโมงยี่สิบนาที ถึงประมาณสี่โมงครึ่ง พอดีนะครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ แดดแดดครึ้มครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกเลยแต่ก็ขอให้อย่าตกดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนเย็นพวกเราจะได้ไป ถ่ายรูปถ่ายวิวทิวทัศน์กันที่หาดทรายน้อย หัวหินนะครับไปครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดินทางกันต่อ จะได้ไปที่พักนะครับ ไปครับทุกคนเดินทางไปพร้อมๆกัน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ พวกเราก็เข้าสู่เขตอำเภอหัวหินแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
Yes!
เข้าเขตหัวหินแล้ว กำลังจะเข้าที่พักนะครับอีกห้ากิโล ถึงแล้วครับ เอส สาม ไหนมาว่า เอส ที คืออะไร เอส ที
ก็ทีวันทูทีสามไหมล่ะ
อ๋อ ทรี เออ
ทรีไงทรี
จอดรถไหนอ่ะเนี่ยเหรอ โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ถึงกันแล้วนะครับผมที่โรงแรม เอส สาม Hotel นะครับผมนี่ครับนี่น้องไม้เป็นคนเลือกนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปทำการเช็ค อินก่อนนะครับตอนนี้ก็เวลา กี่โมงแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผม จะได้เอา สัมภาระสัมภาระเข้าไปเก็บแล้วก็จะได้ พัก เข้าพักกันนะครับเดี๋ยวไปดู ไป เก็บข้าวเก็บของแล้วก็ไปเช็คอินกันนะครับผมไป let's go เอามาแล้วครับผมไปเช็คอินกันนะครับผมโรงแรม เอส ทรี โอ้ครับเดินขึ้นมาชั้นสามแล้วครับผมข้าง นี่ครับสระน้ำก็อยู่ชั้นสามนะครับอยู่ชั้นสามพอดีเลย
อยู่ห้องแรกอะ เราอยู่ห้องแรก
อันนี้ชั้นคือเลือกเองหรือว่าเขาสุ่มให้
ฮะ
เขาเราเลือกเองหรือว่าสุ่มเขาสุ่มให้
เข้าสู่มา
อ๋อเลือก โอ้สระน้ำใหญ่อยู่นะ ปิดกี่โมงเนี่ยลืมดูโอ้เนี่ยครับบรรยากาศ บรรยากาศสระน้ำอยู่ชั้นสามนะครับโอ้เอาเรื่อง ครับเออเลือกดีอยู่ตัวนี้ มันเป็นโรงแรมไงไป เดี๋ยวเราไป เข้าที่พักกันนะครับอ๋อไหนสามศูนย์หนึ่งบ่
ห้องแรกเลยเหรอ
นี่เหรอพาร์ทหนึ่งหกเลยเหรอ อ่าสแกน ไป ไปจ้า อู้ โอ้ เอาเสียบร้อน นี่ครับภายในห้องเย้เอาเรื่องมีกระจกได้ นี่ครับบรรยากาศริมระเบียง เชดนี่ครับโอ้บรรยากาศ ภูเขา มีไฟด้วยนะมีทีวีมีแอร์ ดูห้องน้ำดูห้องน้ำ นี่ห้องน้ำใหญ่อยู่นะ สวยสวยสวยเดี๋ยวกระจกใหญ่มากสองได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย เชดนี่ครับระเบียง ระเบียงเฮ้ยที่เชียร์บุรี โอเค ไป โอเคครับทุกคนถึงห้องกันที่พักกันแล้ว เดี๋ยวพวกเราจะ พักผ่อนกันสักแป๊บเดี๋ยวพวกเราจะไป location เราจะไปที่ไอไปไหนกันต่อนะครับน้องไมค์
หาดทรายน้อย
เราจะไปถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ สวยที่ยามเย็นที่หาดทรายน้อยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไป เจอกันที่หาดครับผม พักผ่อนกันก่อน let's go ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปหาดทรายน้อยนะครับ
ค่ะ
จากที่พักไปหาดทรายน้อยประมาณ สิบแปด กิโลใช่ไหมน้องไมค์
สามสิบนาที
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นแล้วผมจะพาทุกคนไปกินลมชมวิวที่หาดทรายน้อยนะครับ อยู่อยู่นะอยู่ปราณบุรีใช่
หัวหิน
อยู่หัวหินนะครับผม จากที่นี่ไปหาดทรายน้อยประมาณ สิบหก กิโลนะครับไปเดี๋ยวเราจะไปชมความงามยามเย็นแสงพระอาทิตย์ตกกันนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว let's go
อันนี้หน้าโรงแรมมีหัวใจด้วย
นะ